สวัสดีค่ะ ลูกค้าค่ะสวัสดีลูกค้า ซันออโต้เซ็นเตอร์ทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะคะ ปีเสือของเรานั่นเอง มามอบรถด้วย แล้วเฮียซันก็ยังมาแจกอั่งเปาอีกด้วยนะคะ แล้วน้องก็จับขึ้นมาแล้วด้วย น้องได้ หนึ่งพัน บาทกลับบ้านไป วันนี้ก็มีเงินค่าขอทำเชื่อ หนึ่งพัน บาท
ครับผม
จับอั่งเปาขึ้นมาก็ได้ หนึ่งพัน บาท แสดงว่าไม่ได้ใช้เงินออกรถใช่ไหมคะ
ครับผม
วันนี้ดีใจไม่ได้รับรถแล้ว
ดีใจครับ
แล้วตอนที่ขอทำเชื่อเข้ามาคิดว่าตัวเองจะได้รถไหม
ไม่ผิดครับ
ไม่คิดว่าตัวเองจะได้รถนะคะ แต่บอกเลยว่าที่ ซันออโต้เซ็นเตอร์นะคะ ลูกค้าขาช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ลูกค้าคะใครอยากจะได้รถสวยๆโปรโมชั่นดีๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ ซันออโต้เซ็นเตอร์ไว้ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสจะแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆทางบ้านที่ทำงานอยู่ด้วยกัน แนะนำมาไหมคะที่นี่
แนะนำครับพี่
แนะนำมาเนาะในเรื่องของเอกสารที่บอกเขาได้เลยว่าทำยังไงโอเคค่ะลูกค้าค่ะงั้นลูกค้าท่านใดนะคะ
ครับผม ง่าย
ที่สนใจรถที่ร้าน ซันออโต้เซ็นเตอร์นะคะ อย่าลืมเข้ามาขอทำเชื่อกันนะ เรามีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอแน่นอนค่ะทุกเทศกาลเลย งั้นวันนี้น้องนิสาแล้วก็น้องธนากรนะคะ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ